ที ฮาร์ฟ เอเคอร์ นะครับใช้เวลาในการแยกแยะว่าเอ๊ะใครนะที่เป็นคนรวยและใครนะที่เป็นคนจน และทำไมคนรวยถึงได้รวยเอารวยเอา และทำไมคนจนเนี่ยทำให้ตายฐานะก็ไม่ได้ดีกว่าเดิม เขาไปค้นคว้าศึกษาวิจัย และก็ได้ออกมาเป็นความแตกต่าง สิบเจ็ด ประการ ซึ่งเป็นความลับของสมองคนรวยครับ Secrets of the Millionaire Mind เนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่ขายดีและก็ได้รับการการันตีระดับโลกนะครับว่าเป็นหนังสือที่สอนให้เห็นนะครับความแตกต่างของคนรวยกับคนจน ซึ่งในหนังสือเนี่ยนะครับก็ไม่ได้บอกเคล็ดลับหรือว่าบอกวิธีการที่แบบว่าจะทำให้เรานะครับสามารถก้าวไปสู่การเป็นมหาเศรษฐีแบบหนังสือธุรกิจ แต่เป็นการให้เราเนี่ยนะครับเอาสมองของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสมองของเศรษฐีว่ามีข้อไหนบ้างที่เราเนี่ยยังขาดคุณสมบัติ เราจะได้ไปเติมเต็มคุณสมบัติข้อนั้นให้เต็ม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆเหมือนกันครับ เพราะจริงอยู่ครับว่าการลงมือทำเนี่ยมันคือการก่อกำเนิดโอกาสในการสร้างเส้นทางในตัวเอง แต่ความคิดเนี่ยก็ต้องถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีคนหลายคนที่อยากจะเป็นนายตัวเอง แต่พอความคิดเนี่ยมันไม่ให้ เวลาที่เขาเจอปัญหานิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะยอมแพ้เสมอ เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่ากฎนี้มีอะไรบ้างนะครับ เอาละข้อหนึ่งที่ ฮาร์ฟ เอเคอร์ บอกนะครับว่าคนรวยเนี่ยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตตัวเอง ส่วนคนธรรมดาเนี่ยนะครับเชื่อว่าชะตาชีวิตฉันเหรออยู่ในมือคนอื่น ข้อนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสาธยายกันยืดยาวเลยครับ คนรวยเชื่อว่าความรวยของเขาเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เขาลงมือทำงานอย่างหนัก ไม่ใช่การที่รอหวย รอดวง รอชะตา รอฟ้าดินประทานโชคลาภให้ คนรวยเชื่อว่าโอกาสในชีวิตจะเข้ามาก็ต่อเมื่อลงมือทำ แต่คนจนนะครับเชื่อว่าโอกาสในชีวิตเข้ามาตามดวง ซึ่งตรงนี้คุณอยู่ข้อไหนครับ ระหว่างเป็นคนที่วิ่งเข้าหาโอกาสกุมชะตาชีวิตตัวเอง หรือปล่อยให้ชีวิตตัวเองล่องลอยไปตามสายลมครับ ข้อสอง คนรวยทุ่มเทเพื่อความรวย คนธรรมดาแค่อยากจะรวย ข้อนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่จะเปรียบเทียบกันได้ยากเลยนะฮะ คนที่มาปรึกษาผมใน Start Your Way ที่ปัจจุบันนี้สามารถเป็นนายตัวเองได้แล้วนะ ก็คือคนที่ฟัง Start Your Way แล้วเอาไปทำในชีวิตจริง ส่วนคนที่ฟังแล้วแบบกล้ากลัวๆเอ๊ะเราจะทำดีไหมนะดีไหมนะไม่ดีไหมนะถ้าเราทำจะเป็นยังไงนะ แล้วก็จบลงแค่ความคิดจบลงแค่ที่จินตนาการเนี่ยนะครับ เขาจะไม่มีวันได้สัมผัสโลกนอกออฟฟิศในวันจันทร์ถึงศุกร์เลย คุณนะครับกำลังทุ่มเทเพื่อความรวยอยู่หรือเปล่า หรือเพียงแค่ฉันอยากรวย ฉันอยากรวยแล้วก็ไม่ลงมือทำอะไรเลยครับ กฎข้อที่สาม คนรวยคิดการใหญ่ คนธรรมดาคิดการเล็ก ข้อนี้ต้องตีความให้ดีนะครับคำว่าคนรวยคิดการใหญ่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนโอหังเออไม่ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนโอหัง หรือว่าเป็นคนที่แบบโอ้โหทำอะไรแล้วไม่เห็นคุณค่าของการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเล็กๆ แต่คำว่าคนรวยคิดการใหญ่หมายถึงถ้าเกิดเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะทุ่มสุดความสามารถ แล้วก่อให้เกิดเอฟเฟกต์ในวงกว้างไปเลยนะฮะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณมีความฝันว่าคุณอยากจะรวยจากการที่สอนให้คนอื่นออกกำลังกาย แทนที่จะโฟกัสไปที่คนหนึ่งคนสิบคนร้อยคน คนที่เขารวยเนี่ยจะโฟกัสวิธีการแก้ปัญหาให้คนทีเดียวเป็นแสนเป็นล้านคนเลยนะฮะนี่คือข้อดีของการคิดการใหญ่คือการคิดการใหญ่กับการคิดการเล็กเนี่ยมันทำงานเหมือนกัน แต่คนคิดการใหญ่ก็คือทำงานและพยายามให้ผลงานของตัวเองเผยแพร่ให้ได้เป็นแสนเป็นล้านนะฮะเป็นล้านคนในขณะที่คนคิดการเล็กก็เอ๊ะเราอยู่แค่นี้ก็ดีอยู่แล้วนะเป็นต้น นะครับข้อสี่ คนรวยเนี่ยมุ่งความสนใจไปที่โอกาส ส่วนคนจนเนี่ยนะครับก็ไม่สนใจโอกาสเลย ไม่สนใจโอกาสไม่พอยังสนใจแต่อุปสรรคอยู่นั่นแหละ จะทำอะไรทีนึงอยากทำนึงครับอย่างเช่นว่าโอ้ยอยากจะทำแบบอยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองอยากจะประสบความสำเร็จจากการทำ YouTube อยากจะมีรายได้เฮ้ยแต่ว่าถ้าทำตอนนี้เราจะไปสู้คนอื่นได้ยังไงเราจะไปทำแข่งกับชาวบ้านได้ยังไงใครจะมาสนใจคนที่ไม่มีชื่อเสียงอย่างเรา แค่ยังไม่เริ่มเนี่ยก็คิดหนักแล้วครับคือคนรวยเนี่ยเขาจะมองเห็นว่าเฮ้ยในเมื่อมันมีโอกาสมันมีช่องทางใช่ไหมมันมีวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ต่อให้วันนี้นะฮะเขายังมองไม่เห็นว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรแต่ถ้าเกิดเป้าหมายของเขาเนี่ยคือเขาสายตาของเขาเห็นไปที่จุดหมายชัดเจนแล้วถึงยังไม่รู้วิธีเขาก็จะพยายามหาวิธีไปให้ได้แต่คนจนเนี่ยก็คือพอมีเป้าหมายที่อยากจะไปก็ที่เราจะไปไม่ได้ก็เพราะว่าเราขาดนั่นขาดนี่คือมีเหตุผลในการ support ตัวเองหมดเลยครับว่าทำไมตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ดังนั้นเนี่ยคุณนะครับเป็นคนที่พยายามสนใจโอกาสหรือให้ความสำคัญกับการสนใจอุปสรรค ถ้าคุณเป็นข้อหลังเนี่ยโอกาสที่จะเป็นนายตัวเองหรือโอกาสที่จะเป็นคนรวยมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ข้อห้า คนรวยชื่นชมผู้ที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จนะฮะส่วนคนธรรมดาเนี่ยเกลียดคนรวยและคนประสบความสำเร็จ เอาจริงๆนะผมเองก็เกลียดคนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จจากการคดโกงหรือจากการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเขารวยด้วยลำแข้งนะครับอย่างเช่นคุณตันเถ้าแก่น้อยเสกโลโซอะไรอย่างเงี้ยผมชอบเขามากเพราะว่าคนเหล่านี้นะครับเขาสร้างเนื้อสร้างตัวจากศูนย์และเขาก็มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังว่าเขาสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้อย่างไรโดยที่ในตอนที่เริ่มต้นเขาก็ไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีซึ่งเขาได้ส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับเราทุกวันทุกวันครับผมชื่นชมคนเหล่านี้เช่นเดียวกันและผมก็ชื่นชมนะฮะคนใน Start Your Way ที่มาแบ่งปันมาเล่าประสบการณ์ว่าเขาสร้างธุรกิจอย่างไรนะครับให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ได้โดยที่ไม่เอาเรื่องเงินมาเป็นข้ออ้างนะฮะ ผมรู้สึกว่าคนเราครับเมื่อเราประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็ควรจะแบ่งปันสิ่งที่เรารู้เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยเขาได้เดินตามเราได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองดังนั้นนะครับคนรวยที่ผมชื่นชมคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ยให้คนอื่นนะฮะโดยไม่คิดถึงเรื่องของการกอบโกยอะไรเข้ามาประมาณนี้นะฮะ ข้อต่อไปนะครับข้อหก คนรวยคบค้าสมาคมกับคนที่มองโลกในแง่ดีและประสบความสำเร็จคนธรรมดาคลุกกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือว่าล้มเหลว ความจริงแล้ว ผมว่าข้อนี้นะฮะเปรียบเทียบเอาง่ายๆเลยตั้งแต่ผมเป็นนายตัวเองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เวลาที่ผมคุยอะไรกับคนอื่นเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องตอนนี้มีเส้นทางในตัวเองไหนน่าสนใจบ้างใครทำรายได้ประมาณเท่าไหร่และใช้วิธีอะไรในการโปรโมทธุรกิจของตัวเองใครบ้างที่กำลังสร้างเส้นทางในตัวเองแล้วไปได้สวยแล้วก็มาแบ่งปันเทคนิคกันแต่ตอนที่สมัยผมทำงานประจำเนี่ยครับ เราจะคุยกันแค่ไม่กี่เรื่องก็คือโทรศัพท์ออกใหม่ไปเที่ยวของกินอร่อยๆแล้วมันก็กลายเป็น topic หลักไปด้วยคือความจริงแล้วผมคิดว่าคงไม่ต้องถึงขั้นคบหาหรือว่าเลิกคบใครเป็นพิเศษหรอกครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งความสำคัญไปเรียนรู้จากคนที่เขาพร้อมจะมอบไอเดียให้เราใหม่ๆบ้างไม่ใช่อยู่กับคนที่เขาพร้อมจะให้ไอเดียในการใช้เงินใหม่ๆอย่างเดียวนะฮะเอาละต่อไปนะฮะข้อเจ็ด คนรวยเต็มใจนำเสนอคุณค่าของตัวเองส่วนคนธรรมดามองคนที่นำเสนอตัวเองและการขายในแง่ลบ คือ ไอ้คำว่า คนมีเขาไม่อวดเนี่ยมันก็ใช้ได้ในบางกรณีนะครับแต่ผมคิดว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยถ้าคุณได้คุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆคุณจะสัมผัสได้อารมณ์อารมณ์หนึ่งก็คือเขาจะมีความเป็นอีโก้ในตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยเราเองเนี่ยก็เก่งก็เจ๋งเหมือนกันนะที่ฟันฝ่าตัวเองมาจนถึงวันนี้ได้และเขาก็พร้อมนะครับจะสอนให้กับคนที่ตั้งใจฟังเรื่องราวของเขาแล้วก็เอาเรื่องราวของเขาเนี่ยเอาประสบการณ์ที่เขาสอนเนี่ยไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันจริงๆนะฮะส่วนคนธรรมดาเนี่ยเวลาเห็นคนรวยสอนคนอื่นอย่างเงี้ยครับเขาจะมองว่าโอ้โหแม่งขี้อวดว่ะแม่งขี้โอว่ะอันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองของคนนะฮะ เอาละข้อต่อไป ข้อแปดคนรวยมองปัญหาเป็นเรื่องเล็กครับส่วนคนธรรมดามองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่มากเจอปัญหานิดหน่อยเวลาการสร้างเส้นทางในตัวเองอย่างเงี้ยครับคนรวยก็โอเคเราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรในขณะที่คนธรรมดาเจอปัญหาปึ้ง ชิบหายแล้วกูโอ๊ยกูไม่น่าลาออกมาเลยกูไม่น่าสร้างเส้นทางในตัวเองเลยกูไม่น่าลงมือทำเลยมันเป็นซะอย่างนี้ครับคือคนรวยเวลาเขาเจอปัญหาเขารู้ตัวอยู่แล้วไงว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเจอปัญหาแน่ๆเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจครับให้แก้ปัญหาให้ฝึกตัวให้ฝึกให้ตัวเองเนี่ยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆส่วนคนจนปึ้งเจอปัญหาอ่ะกูจบกูตายกูยอมแพ้อันนี้ก็เป็นทัศนคติของแต่ละท่านนะครับคุณอยู่ฝั่งไหนคุณก็ต้องตอบตัวเองให้ได้นะฮะอ่ะข้อเก้านะครับคนรวยเนี่ยเลือกรับเงินตามผลงานคนธรรมดาเลือกรับเงินตามระยะเวลาที่ทำงานครับ อันนี้เราก็ ไม่ ไม่อยากจะ ผมไม่ขอใช้คำว่าการทำงานประจำมันไม่รวยอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็รู้จักคนที่เขาทำงานประจำแล้วก็มีรายได้โอ้โหเยอะมากๆเงินเดือนสูงแล้วก็รู้จักเอาเวลานะครับไปสร้างธุรกิจส่วนตัวด้วยแต่ว่าไอ้คำว่าเวลาในความหมายของ T. Harv Eker นะครับคือ T. Harv Eker เขาสมมุติว่าคุณเป็น หมอนวด ที่นวดนะครับชั่วโมงละสองร้อยบาท ต่อให้คุณนวดทั้งวันเลยนะครับคือสิบชั่วโมงเต็มรายได้สูงสุดของคุณก็คือ สองพัน บาทเพราะมันมีเงื่อนไขทางด้านเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณเนี่ยเลือกรับเงินตามผลงานคือไม่เอาเวลาของตัวเองไปหาเงินแต่สร้างระบบขึ้นมาแล้วให้คนอื่นมาใช้บริการเช่นอาจจะเปิดแฟรนไชส์นะฮะขาย นวดหรือว่าเป็นตัวกลางในการทำเอาลูกค้ากับหมอนวดมาเจอกันนะฮะแล้วก็รับทีนึงชั่วโมงนึงสิบคนเลยโดยที่ตัวเองเป็นคนบริหารอย่างเดียวเป็นผลงานอย่างเดียวนะฮะอย่างนี้ก็จะทำให้ฐานะการเงินของคุณเนี่ยสามารถก้าวกระโดดได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละต่อไปนะฮะข้อสิบ คนรวยเนี่ยเลือกทั้งสองเส้นทางคนธรรมดาเลือกทางใดทางหนึ่ง คำว่าเลือกทั้งสองเส้นทางเนี่ยนะครับสมมุติว่าคุณอยากจะเป็นนายตัวเองแล้วคุณยังทำงานประจำอยู่คุณฝันว่าเฮ้ยวันหนึ่งนะเราจะลาออกไปสร้างเส้นทางในตัวเองแต่ในระหว่างนี้เราทำงานประจำให้เต็มที่ก่อนที่ Harv Eker บอกนะครับว่าอันเนี้ยเป็นความคิดที่ทำให้คุณเสียโอกาสในชีวิตเยอะมาก ความคิดที่ถูกต้องของคนรวยนะครับสมมุติว่าคุณเจอเส้นทางในตัวเองที่อยากจะไปแต่คุณยังทำงานประจำอยู่ ให้ทำควบคู่กันไปเลย ให้ทำควบคู่กันไปเลยอย่าเอาความเหนื่อยจากการทำงานประจำมาอ้างว่าเราเหนื่อยแล้วเราไม่ไหวแล้วเราสร้างเส้นทางในตัวเองไม่ได้เราใช้เวลาที่เหลือในการทำงานไม่ได้เพราะนั่นจะเป็นกับดักที่ทำให้คุณย่ำอยู่กับที่ครับถ้าคุณอยากจะเป็นนายตัวเองแล้วคุณไม่อยากจะลาออกจากงานก็ทำควบคู่กันไปสิไม่ได้มีกฎหมายข้อไหนสักหน่อยที่บอกว่าถ้าคุณทำงานประจำควบคู่กับการสร้างเส้นทางในตัวเองและจะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาทำงานหนักกว่าคนอื่นนะฮะเอาละต่อไปนะข้อสิบเอ็ด คนรวยสนใจมูลค่าทรัพย์สินคนธรรมดาสนใจแต่รายได้จากการทำงานอันนี้ผมขอยกกรณีศึกษาของเพื่อนผมเลยเพื่อนผมเลยนะฮะเพื่อนผมเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ มีเงินเดือนประมาณหนึ่งและเขาเนี่ยก็เอาสคริปต์เงินเดือนเลยนะครับ ไปกู้บ้าน และให้ฝรั่งเช่า พอทำหลังแรกปึ้ง หลังที่สองให้นักศึกษาเช่าพอทำหลังที่สองปึ้งหลังที่สามคอนโดให้มนุษย์เงินเดือนเช่า ตัวเขาเองครับเขาบอกว่ารายได้จากการทำงานประจำเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยคือเขาแค่ต้องการทำงานประจำเพื่อให้มีเครดิตไปกู้ธนาคารได้แค่นั้นปัจจุบันนี้นะฮะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ต้องทำงานเขาก็มี passive income เนี่ยไหลเข้ามา สี่ห้าหมื่นแล้วอ่ะและเขาก็วางแผนชีวิตเสร็จสรรพเลยครับว่าอีกประมาณห้าปีพอบ้านหลังเนี้ยมันมีมูลค่าสูงขึ้นเขาก็จะขายในราคาที่ทำกำไรหนึ่งเท่าของตัวบ้านแต่ถ้าได้กำไรไม่ถึงหนึ่งเท่าของตัวบ้านก็เก็บไว้ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ยแหละครับคือเขาสนใจรายได้จากการสร้างทรัพย์สินไม่ได้สนใจที่จะอัพเงินเดือนให้เก่งขึ้นหรือว่าไม่ได้สนใจที่อยากจะทำโอทงโอทีอะไรเลยมันเป็นเพียงแค่ทางผ่านครับ ข้อสิบสอง คนรวยนะครับให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเองส่วนคนธรรมดาทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน คนรวยนะฮะทำงานหนักให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเองอันนี้เนี่ยผมเห็นมากับตาเลยผมรู้จักนะฮะเศรษฐีท่านหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขามีเงินแล้วเขาเนี่ยก็ไปควานหาคนที่มีความสามารถคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันมีแววที่จะทำให้เงินของเขามันงอกเงยได้เขาก็หยิบยื่นโอกาสทางธุรกิจพร้อมกับเงินลงทุนให้แลกกับการถือนะฮะหุ้นส่วนเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ตกลงอันนี้คือเขาใช้เงินของเขาครับให้คนอื่นเนี่ยเอาไปสร้างธุรกิจแล้วปันผลมาโคตรเจ๋งเลยแต่ว่าคุณจะทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีตังก้อนนะฮะให้เขาเอาไปยืมแล้วเท่านั้นนะครับส่วนคนธรรมดาเนี่ยก็ทำงานหนักอยากได้ตังค์เพิ่มทำไง โอ ที ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่ใช้เงินทำงานกับคนที่ใช้แรงทำงานเนี่ยแตกต่างกันก็คือคนใช้เงินทำงานนะครับเงินเนี่ยมันไม่มันมีไม่จำกัดมันหาได้เรื่อยๆแต่คนที่ใช้เวลากับใช้แรงทำงานนะครับในหนึ่งวันคุณมีเพียงแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยคือจุดเสียเปรียบแล้ว คุณทำ โอ ที ให้ตายคุณก็ทำได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันครับ สิบสามนะฮะคนรวยมุ่งไปข้างหน้าแม้จะหวาดกลัวแต่คนธรรมดาเนี่ยปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งตัวเองข้อนี้เนี่ยคงไม่ต้องอธิบายมากใช่ไหมครับ การมุ่งไปข้างหน้าทั้งๆที่หวาดกลัวเขาเรียกว่าการออกจาก comfort zone การออกจาก comfort zone เป็นคุณสมบัติของคนที่อยากจะเป็นนายตัวเองหรือคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องฝึกให้ชินในขณะที่คนธรรมดาครับกูอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วกูอยู่อย่างนี้สบายอยู่แล้วไม่ชอบชีวิตเบื่องานประจำ ไม่มีตังค์ตังค์ไม่พอใช้อยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ไม่รู้จักหาเพิ่มเพราะกูอยู่อย่างนี้สบายดีอยู่แล้ว เห็นไหมฮะว่าเฮ้ยมันมันมีจริงนะคุณคิดว่าคนที่มาบ่นให้ผมฟังใน inbox สตาร์ทเยว่าอยากจะเป็นนายตัวเองแต่พอให้ทำนู่นก็ไม่ทำทำนี่ก็ไม่ทำมีเยอะไหมคำตอบคือเยอะ มันก็อยู่ที่คุณแล้วครับว่าคุณจะเลือกไปฝั่งไหนระหว่างฝั่งที่มีสมองของคนที่อยากจะเป็นนายตัวเองหรือว่าฝั่งที่เป็นคนธรรมดาได้แต่บ่นบ่นบ่นแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองครับเอาละแล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะเป็นข้อที่สำคัญมากคนรวยเรียนรู้นะฮะแล้วก็เติบโตอยู่ตลอดเวลาส่วนคนธรรมดาเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยรู้ดีอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่นะครับหยุดการเรียนรู้เมื่อจบปริญญาตรีแต่คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตที่ผมรู้จักทุกคนนะครับเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาเลยนะพวกเขาจะพยายามควานหานะครับว่าตอนนี้เนี่ยในกระแสของโลกอะไรกำลังมาอะไรคือเทคนิคที่จะทำให้เขามีรายได้มากยิ่งขึ้นอะไรคือธุรกิจที่ทำให้เขารู้สึกสนุกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าการเรียนรู้บนโลกนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดและมันก็ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนด้วยแต่มันอยู่ที่คุณครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีเป้าหมายในชีวิตหรือยังและเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณขาดความรู้อะไรบ้างเมื่อคุณมีความรู้มีเป้าหมายครบการลงมือทำนะครับมันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นคุณก็ต้องเริ่มจากปลูกฝังนิสัยการเรียนรู้รักการเรียนรู้ให้ได้เสียก่อน หยุดเรียนรู้ก็ตายครับโลกเรามันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เอาละฮะสำหรับ สิบสี่ ข้อนี้นะครับ ซึ่งเป็น สิบสี่ ข้อที่ T. Harv Eker เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็นคนรวย คุณจะต้องพยายามสำรวจตัวเองให้ได้ครับว่าคุณมีคุณสมบัติครบตาม สิบสี่ ข้อนี้หรือเปล่า ถ้าคุณขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ T. Harv Eker บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถฝึกฝนกันได้ และผมจะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าคุณจะเอาเทคนิคในคลิปนี้ไปฝึกฝนจนทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถสร้างชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการได้ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับ Secrets of Millionaire Mind เนี่ยนะครับ เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ วี Learn นะครับ ราคาเล่มหนึ่งก็ไม่แพง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ความหนาละครับ ก็แค่ สองร้อย กว่าหน้า ซึ่งคุณอ่านได้สบายๆ แน่นอนนะฮะสำหรับคนที่หาซื้อไม่ได้ผมก็แนะนำนะครับ ให้สั่งซื้อกับสำนักพิมพ์ได้เลยแน่นอน ผมไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรเลยนะครับ เป็นหนังสือดีที่ผมอยากจะให้คุณลองสัมผัสด้วยตัวเองครับ เอาล่ะ อย่าลืมนะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์ทยูเวย์ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ submit อีเมลนะครับ คุณจะไม่พลาดข่าวสารใดๆทั้งสิ้นจาก Start Your Way และคุณจะยังได้รับคลิปวิดีโอฟรี สี่ คลิปที่ผมกับมาดาม Start Your Way ทำร่วมกันด้วยนะฮะ ในวันนี้เนี่ยขอให้คุณเนี่ยทุ่มเทมุ่งมั่นฮะสร้างเส้นทางในตัวเองให้อย่างเต็มที่ครับ เพราะรางวัลของการเป็นนายตัวเองนั้นคือการได้ออกแบบชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถสร้างรายได้นะฮะจากการเป็นนายตัวเองแซงเงินเดือน คุณจะเข้าใจทันทีครับว่าทำไมผมถึงพูดจนปากเปียกปากแฉะว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง ขอให้คุณประสบความสำเร็จจากการสร้างเส้นทางในตัวเองครับ